ต่อเนื่องกันเลยอีกหนึ่งข่าวแล้วกันค่ะสำหรับคุณมดดำคชาภานะคะเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรฝีปากกล้าอีกคนนึงค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าตัวเองตกเป็น1ใน20ของดาราที่ออกมา call out จะทำยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะ สำหรับคุณมดดำคชาภาก็ได้มีการเปิดใจนะคะหลังที่มีรูปในข่าวร้องสอบดารา 20 ท่าน call out เผยว่าหากได้รับจดหมายเรียกตัวก็ต้องไป แต่เรานำเสนอมันเป็นความจริงความรู้สึกของประชาชนจากกรณีนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะคะเตือนดาราดังมาโพสต์โจมตีรัฐบาลหากเป็น fake news มีความผิดตามกฎหมายแน่นอนก่อนจะมีข่าวนายสนธิยาสวัสดีเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะยื่นหนังสือถึงตำรวจให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบกรณี call out ของดาราคนดังเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งกำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้และล่าสุดในรายการแฉนะคะซึ่งคุณมดดำเนี่ยก็ดำเนินหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยก็มีรูปแบบของตนอยู่ในภาพดารา
อืม จ้ะ อืม
ที่ถูกร้องสอบเรื่อง call out โดยระบุว่าขออนุญาตพูดอย่างแรกยังไม่ได้รับจดหมายใดๆ
อืม
แต่ถ้าได้รับก็ต้องไปแล้วก็เคารพกฎหมาย
อื ม
ซึ่งสิ่งที่เรากำลังนำเสนอมันเป็นความรู้สึกของประชาชน
ค่ะ
พวกเราในวงการบันเทิงไม่มีใครอยู่ได้เลยถ้าไม่มีประชาชนสนับสนุน
เออ
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังสู้กับสงครามโควิดอยู่เชื่อว่าดาราที่ออกมาทั้งหมด 20 คนก็ยังช่วยอะไรในสถานการณ์นี้นะนี่เขาบอกแบบนี้
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะถ้ามีจดหมายมาเราก็ต้องไปแหละแต่ให้เราไปทำอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่าไหม
อืม
เรากำลังทำสงครามกับโรคระบาดอยู่กำลังช่วยตัวเองกำลังช่วยกันอยู่อย่างวันนี้เนี่ยที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดคือดีมาก
อืม ค่ะ
มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยที่เราจะแสดงความเห็นเนี่ยออกมานะอย่างเรื่องวัคซีน เราก็มีสิทธิแสดงความคิดเห็นฉีดแล้วภูมิขึ้นหรือไม่ขึ้นเราก็ต้องพูดได้สิถ้าภูมิขึ้นแค่นี้แล้วจะให้เราพูดยังไงจะดีกว่าไหมถ้าให้คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยไปทำอะไรมากกว่านี้นี่เขาบอกแบบนี้นะแต่ถ้าให้เราไปก็ต้องไปแหละตามกฎหมายนะช่วยต่อชีวิตคนดีกว่าไหมโดยตอนนี้เนี่ยรายชื่อดาราที่เห็นว่าถูกร้องสอบก็คือจะมีคุณมดดำคุณเพชรกรุณพลคุณแม็กซ์เจนมานะคุณเอกชัยศรีวิชัยมิลลิส่วนตัวก็มองว่าวินาทีนี้เนี่ยอะไรที่เป็นประโยชน์ทำเถอะคนที่ไล่รายชื่อมาอย่างน้อยก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเขาบอกแบบนี้
อืม อืม อ่าอันนี้ก็จริง
แต่แม่เขาก็ฟาดจริงๆแหละ
เป็นอีกมุมหนึ่งใช่
เนาะตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องราวของดาราคอเอากันทุกวันเลยเนาะ
เพราะ ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือสิทธิ์คือหลายๆอย่างเอาจริงๆมันเป็นทางด้านความคิดเห็นหรือว่าอีกหนึ่งมุมมองที่เขาอยากออกมาแสดงที่เขาทำก็คือเหมือนเขาก็กำลังต่อสู้กับโรคร้ายด้วยและเขาก็คือแบบอยากเป็นส่วนหนึ่งที่มีการช่วยตรงนี้หน่อยเพราะว่าคืออย่างที่เข้าใจตอนนี้ค่ะบ้านเรามันคือวิกฤตมันวิกฤตจริงๆนะคะส่งกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ยขั้นตอนแรกก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดละกันคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ